สบายดีทุกคน และตอนนี้ลุงเต่งก็อยู่กับเอยยูมิแม่นไทยฮู้จักแน่เนาะเอยยูมินี่คือเป็นคนหนึ่งที่ลุงเต่งก็ติดตามทาง YouTube อ่า ตอนนี้คือเฮ็ด YouTube แล้วเนาะแล้วก็
เออให้ยูทูบแล้ว
เพจแรกๆเลยติดตามทางเพจแล้วก็ TikTok เนาะตอนนี้ YouTube แล้วเนาะ
เออ
แล้วก็ หวังว่า
กะเออจะได้เจอกันได้อหลีแบบคือเรานัดกันรอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วเนาะรอบที่สามที่เรานัดกันอะแต่ว่ามื้อนี้เราหาก็ได้มาเจอกันอหลีแบบโอ้
เออเออ นั่นแหละ อืม แมน
จักเทื่อนึง
บอกเลยว่าตื่นเต้นแฮงโดยการที่ได้มาพบมาเจอกันขนาดว่าเป็นเรื่องง่ายๆแล้วก็บ่แม่นเรื่องธรรมดาขนาดส่วนเวลาที่มาตรงกันก็คือบ่แม่นเรื่องง่ายๆนะเออเพราะว่าต่างคนก็มีเฮียนเฮ็ดงานนี่ก็มีงานแล้วก็เฮ็ดเฮียนเอ้ย
มี
ทั้งเฮียนทั้งเฮ็ดงานเออนั่นแหละอืม
เออ อืมแม่น
ก็ดีใจได้มาพบกันเนาะจังใดเอ้ยยูมีตอนนี้เฮ็ดทางใดแน่เนาะก็คือฝากคนติดตามนำได้เด้อ
อ๋อโอเค ตอนนี้กะแม่นเฮ็ด YouTube เนาะ YouTube หาก็เริ่มเฮ็ดปบ่ฮอดอาทิตย์นี่แหละอืมแบบที่ลงลงคลิปยาวจริงจังอะนะก็ชื่อช่องว่า Yumi Channel เนาะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีเฟซเนาะเป็นเพจแล้วก็ชื่อ Yumi Channel คือกันส่วน TikTok ก็แม่น
โดย
Yumi เด็กลาวเรียนไทยเออคนลาวเรียนไทยอันนั้นแหละอืม
อ่า อะไรอันไทยเออและมีหลายๆคนมักถามว่าอยากเห็นน้องตุ๊กกับยูมิสองคนว่าเป็นไผที่สูงหรือว่าตัวใหญ่กว่ากัน
อืม
เออยูมิตัวน้อยกว่าน้องตุ๊กหลายเลย แล้วก็เป็นคนผิวขาวกว่าน้องตุ๊กหลายอีก
โอ
อื้ ม แล้วก็มีเอื้อยอย่างเออ
แต่
หมู่กัน
เออเป็นหมู่หมู่
อายุรุ่นเดียวกัน อ่า เมจิเนาะเมจิเพิ่นก็มานำแต่ว่า
เออเมจิก็เป็นน้องค่อยอีก
เมจินั้นเพิ่นนั่งอยู่ทางพูนพากันไปซากแบต
ฮะ ดูสิ
เดี๋ยวให้เบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่ง
อืม น้องกำลังมาเพื่อนกำลังมา
นี่อ้าย
อืม
คือกันบอมีหลายคนมาถามว่า
เออเออมีหลายคน
หน้าตาคือกันบอ
คือกันบ่
เป็นน้ำมันไปเติมแป้งในหน้าก็เลยดำเลย
อืม
เออหน้าด็อกเลยเห็นวะ ต้องไปเติมแป้งแล้วแหละ
เออต้องไปเติมแป้ง
หน้าคือกันแฮงทุกคนเออ มาเจอตัวจริงนะ ตัวน้อยน่าฮักนะคะต้องตีตัวให้ญ่กว่าหมูจะบอกให้ตัวสูงใหญ่กว่าหมู
โอ อืมสูงอ่าน้องตุกสูงแฮงตัวจริงนะสูงเท่าไหร่ก็ร้อยร้อยหกสิบ
หกสิบกว่า
เออร้อยหกสิบกว่าแต่ค่อยนะสูงร้อยห้าสิบห้าสิบหก
อันนี้เดีย นั่นแหละคิดเอาว่าไผสูงแฮงอืม ไปบ๊ายบายแค่นี้แหละไว้เจอกัน
ก็สามารถติดตามคลิปเต็มๆของน้องตุกได้เนาะอยู่ช่องของน้องตุกเลย อันนี้คือลงเพจเป็นบ่
อ่า ลงเพจแน่ TikTok แน่อืม
อ๋อ
นั่นแหละ ไป บ๊ายบาย
มีหลายๆคนถามนะว่าแบบเฮาฮู้จักกันบ่ก็คือนี่แหละเฮาฮู้จักกันเลยทุกคนได้มาเจอกันแล้ว
อ่ะ โดย แมน
นั่นแหละทุกคนฝากติดตามคลิปไปเด้อบ๊ายบาย